Attention please, attention please. Flight N G one two three is ready for landing. จำนวนบุคลากร ผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน ครู สิบสี่ คน ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน นายบุญทัน แสงคา โรงเรียนบ้านหนองบัวเงิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลสระไคร อำเภอสระไคร จังหวัดหนองคาย โรงเรียนเปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยมีนักเรียนจำนวนทั้งหมด สามร้อย คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหนองบัวเงิน เป็นโรงเรียนคุณภาพชุมชน จัดการศึกษาโดยร่วมมือกับทุกภาคส่วน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมนำความรู้ สู่ความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยีและภาษา น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการเรียนรู้ที่ยั่งยืน พันธกิจ จัดการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษา ให้กับเด็กในกลุ่มอายุ ห้าถึงหก ปี ในเขตพื้นที่บริการ ให้ได้รับการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับเด็กที่มีอายุย่างปีที่เจ็ด ในเขตพื้นที่บริการ ได้เข้าเรียนจนถึงอายุย่างเข้าปีที่ สิบสาม และได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นครูมืออาชีพ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรท้องถิ่น ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน พัฒนาสถานศึกษาตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด การแข่งขันทักษะวิชาการ ดังนี้ ความภาคภูมิใจของโรงเรียน หนึ่ง สถานศึกษาพอเพียง สอง โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ สาม โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สี่ โรงเรียนสีขาว และ ห้า โรงเรียนสุจริต โรงเรียนบ้านหนองบัวเงิน ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพของชุมชน แนวทางการยกระดับคุณภาพ โรงเรียนบ้านหนองบัวเงินให้ความสำคัญกับการพัฒนานักเรียนในด้านคุณธรรม ควบคู่กับการให้ความรู้ โดยมุ่งเน้นในเรื่องของภาษาและเทคโนโลยี เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ ความสามารถ และให้เท่าทันกับโลกยุคใหม่ที่กำลังเปลี่ยนแปลง โรงเรียนและชุมชนได้ร่วมกันกำหนดให้ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาเกาหลี เป็นภาษาที่สำคัญในการจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านหนองบัวเงินยังฝึกให้นักเรียนรู้จักการใช้ชีวิต โดยดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ให้เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ วางรากฐานการศึกษาปฐมวัยที่มีคุณภาพ โดยสร้างอาคารเรียนอนุบาลขนาดสี่ห้องเรียน และจัดรถรับส่งนักเรียน ยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอนระดับประถมศึกษาที่เน้นความเป็นเลิศทางด้านภาษาและเทคโนโลยี หนึ่ง เพิ่มอัตรากำลังครูเจ้าของภาษา สอง สร้างอาคารห้องปฏิบัติการพิเศษต่างๆ สาม สร้างห้องสมุดแหล่งศึกษาค้นคว้าที่ทันสมัย เสริมสร้างโภชนาการและสุขอนามัยที่ดีแก่ผู้เรียน โดยการสร้างโรงอาหารขนาด ห้าร้อย ที่นั่ง ปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดี หนึ่ง ปรับปรุงถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สอง สร้างรั้วโรงเรียน และสร้างหลังคาคลุมลานอเนกประสงค์ โดยมีรายการและงบประมาณดังนี้แผนที่โรงเรียนบ้านหนองบัวเงิน ประมวลภาพกิจกรรมต่างๆ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม